ทุกคนก็คือแบบ เมื่อกี้ผมเผลอลบไปอ่ะ คลิปเมื่อกี้เออผมลบลบไป คือผมแล้วผม diamond diamond สามด้วย อ่ะ โอเคแล้วก็จะมาอัดต่อนะ ว้าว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  โอ้ย โอ้โห แม่งหกวันด้วย มีหกวันด้วยนะครับทุกคน อ้าว มีเพื่อน ว้าวบ่าวดาว บ่าวดาวนี่นะ ปั๊มปั๊ม ผมมีสามสิบสี่อันแล้ว ยังไม่ครบห้าสิบเลย จริงๆผมก็ไม่อยากเอา เขาขอทำทำอะไรของโปรเจกต์ของช่องของผมหน่อยนะ ผมจะไปดูช่องของผมเฉยๆ ช่องของผมหน่อย ช่องของผม เอ่อ ซี บี ดี ดำดำน้ำ ซี บี ดี ซี บี ดี ดำดำดำเย่เย่ ซี บี ดี ดำดำดีดี ซี บี ดี ดำดำดำเย่เย่ ซี บี ดี ดำ ช่องผมไม่เคยไลฟ์สดนะครับทุกคน ถ้าใครมันมีช่องของผม เอิ่ม เอิ่ม ถ้าผม ถ้าเห็นผมไลฟ์สดก็คือผมแค่ทดลองนะครับ นะ อ่ะ ผมจะไป ดูแค่ป่ะ นะ การดูใช่อันนี้เลย อันนี้เลย การดูหนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ดครั้งว่าตัวหิ้วเลย
สู้สมรภูมิเอาตัวรอด
ทำไมคนมันเยอะจังวะ
สู้อย่างมีสไตล์
ทุกคนรอไปก่อนนะครับผมกำลัง แป๊บนึงนะครับทุกคน ผมกำลังหา ข้อมูลของการดูของผมนะ ผมจะได้รายได้เท่าไหร่ก็ไม่รู้ ถ้าถ้าผมได้รายได้หนึ่งบาทหรือสามร้อยห้าสิบก็คือผมจะให้พ่อนะครับ ผู้ติดตามผมอะ แค่แค่หนึ่งบวกเออแค่บวกหนึ่งเองทุกคน ผู้ติดตามบวกเออแค่บวกหนึ่งเองทุกคนต้องไปกดติดตามให้ผมหน่อยนะครับ โอเค โอเค นะครับผม อ่ะห้องตอนนี้ก็ไม่ได้เปิดสมาชิกนะ สมาชิกชอนแต่ผมยังไม่รู้เลย นะทุกคน ผมก็ทำปกแล้วนะ เออเออเป็นเป็นเอิมขึ้นบกเป็นเป็นคนหรือ ลงน้ำเป็นนางเงือก ขอร้องเถอะอย่าลงน้ำ เย่ ลงน้ำแต่นิดเดียวต้องจมด้วยนะ แบบมีเอ่อ อเมริชันว่ายน้ำ คือบวก F ผมผมซื้อมาแล้วทำไมไม่มีใครมาดูเลยอ่ะ ผมสร้างคลิปหนึ่งคลิปเอง วันๆผมก็ไม่ได้สร้างเลยนะครับทุกคน คือผมไม่มีอะไรในชีวิตผมทำแล้วอ่ะ อุ้ยมาอยู่ตรงนี้ได้ไงลูก
ได้ปืนแล้ว
โอ้ยแล้วมันจะแล้วจะบอกทำไมครับทุกคน แล้วจะบอกทำไมโปรแกรม แล้วของข้างบนไม่มีอ่ะโอเค ถ้ามันมีคนตก ไม่มีหรอก ไม่มีหรอกมั้ง เชื่อผม ผมคงจะ อันนี้คือไฮไลท์ของผมนะ ผมปกติผมจะไม่ไฮไลท์แบบไอจะโอเคแบบ เข้าไปในใน rank อะแล้วกดสี่หนึ่งอะหนึ่งสี่อะ เออคือแบบ ผมไม่ทำ กลัว rank ตก อุตส่าห์ดันมา ทุกคนดู อุตส่าห์ดันมานะครับทุกคน ผมก็ต้องเอานี่ก่อน ถ้าผมถ้าผมเชี่ยวชาญเออ ถ้าผม เก่งมากๆเดี๋ยวผมจะทำให้ดูเอาไหม แบบ ทำยังไงก็ อืมอืม คนทุกคนเชื่อผม ว่าแล้วไง คนไม่เปิดโคโน่ ว่าแล้วคนไม่เปิดโคโน่ ทุกคนมันมีการผิดพลาดไปนะครับทุกคนตอนนี้เราก็จะไปเล่นโหมดฟรีสไตล์กัน ป๊อปชอบกินแมลงสาบฉันชอบกินแมลงสาบอะไรวะเนี่ย ฉันจะไปหน้า YouTube ทุบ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  โอ้ย บาเคียไว้สี่สี่สี่ก็ไม่เท่าไหร่ ผมจะใช้สูตรของบาเออไม่ใช่บาวันนะไอ้นะอันนี้คือปืนของ ของไว้นะของไว้ไว้อะไร ไว้ อาร์ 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 ก็บ้าแล้วด้วยไว้สี่สี่สี่อ่ะ คือไว้สี่สี่สี่นะผมใช้ผมแค่เปลี่ยนเปลี่ยนไอ้นี่เฉยๆนะเปลี่ยนปืน นี่ปกติก็สี่สิบเก้าถ้าผม ถ้าผมเอาจริงก็คือ เท่านี้เลย แต่ผม เพชรหนึ่งในทุกคน
โอเคครับ ผมก็สวัสดีกันด้วยนะครับ
เอาปืนนี้ละกัน
ไว้ ดีครับ
เอาอันนี้ละกัน อ่ะทุกคนอันนี้คือสูตรตายตัวของผมนะผมจะใช้สูตรแบบนี้ ยิงไปนัดแรกถ้ามันโดนหัวแบบ โดนโดนหัวแบบเนี้ย อ่ะแล้วผมต้องตามไปด้วยปืนนี้ถ้ามันถ้ามันโดนถ้ามันโดนเอ่มถ้ามันโดนเอ่มโดนหัวนะ ถ้ามันโดนหัวก็ ผมเป็นสลับเป็น V S V D แล้วก็ ถ้าเอ่มผมจะเก็บ สามเลยนะ เพราะผมก็เก็บจะเก็บสามเอ่อสามคนคือเวลาผมจะเล็งก็คือต้องลากลากเบาๆไปนะ โอ้ย ดึงไม่ขึ้นนะทุกคนจะผ่านไปได้ไหมอ่ะ จะผ่านไปได้ไหมอ่ะ คือทุกคนไม่สงเออไม่ต้องสงสัยว่าทำไมผมลากหนึ่งหนึ่งแบบเนี้ยถ้ามัน ถึงหัวเลยก็คือมันเป็นการตั้งค่าในทุกคนหรือมันเป็นที่ปุ่มนี่แหละนะนี่หนึ่งสองมันเล็งหัวให้อัตโนมัติผมไม่ได้ใช้โปรแกรมอะไรเลยนะทุกคน ผมไม่ได้ใช้โปรแกรมอะไรเลยจริงๆนะครับ นี่ แตกหนึ่งอ่ะตัวอะไรวะ ที่ปืนนี้มันยิงโคตรยากเลยทุกคนผมขอเปลี่ยนปืนแป๊บหนึ่งนะ ตอนนี้มันเท่าไหร่แล้ว
คือพี่ฟังได้ไหมพี่
โอ้เก้านาทีโอเคยังได้
จะเล่น
ต้องกดอะไร อ่า นั่นนั่นนั่น ถ้าผมได้สองหัวก็คือผมไปเลยนะคือผมหายวับแล้วก็ลงคลิปเลย นะ อุ้ยลืม ต้องใช้แต่ซองนี่นะ อืมใช้แต่ดีเซอร์ดีกว่า โอ้ยต้องออกโคตรเยอะเลย ออกเยอะมาก
เดี๋ยวหัวมา ทำไมมันยิงผมไม่โดนอะไร
แหก โอ้ย โอ้ย คือมันแหลกมากทุกคน ยี่สิบสองคนจะไปแหลกได้ยังไงคะ ไอ้ก็ได้เอ้ย เหนื่อย ผมแป๊บนึงนะครับผมขอไปปรับ อันก็ทั่วไปเลยนะ ผมต้องไปปรับไอ้นี่ที่ก็โอ้ยชีวิตโอ้ย
นอนไม่ได้อะ ให้ผมพูดตรงๆเลยกระโดดก็ไม่ได้
คือแบตผมโคตรน้อยเลยทุกคนผมขอไปชาร์จแบตก่อน แบตคือแบบแม่ง แบตจะหมดแล้วอะผมไม่เคยเห็นเลยแบตคือจะหมดแล้วเมื่อกี้ผมไม่ได้เห็นเลยทุกคนถ้าผมเสีย คลิปนี้ไปก็คือจบเลยนะผมต้องอัดใหม่เลยทุกคน
ได้ ตอนนี้เจอนี่ไปไหนอะ
มาเลย
ต่างประเทศแล้วที่ใครเป็นคนดังอ่ะพี่มันจะแบบแบบเต็มอ่ะมันจะไม่อ่อนสักนิดเลยนะ
เฟรมเลยทั่วไป เจอจอจอแหวง
ถ้ามันเล่นแบบเเราก็มีโอกาสแพ้เยอะพี่แต่มันยังเล่นหัวร้อนอยู่เลยมันมั่นใจเกินไอเนี่ย
แท่งเตือนปืน เฟรมเลย ปรับขนาดอัตโนมัติ จอแหวงก็คืออะไรอ่ะจอแหวง
มันเล่นนานมากอ่ะ ถ้าเรากระโดดบัสมัน
ต้อง
เสี่ยง
รีเกมเพื่อให้เขาต้องค่าสมบูรณ์ ไป ตอนต้องค่าผมยังอยู่นะ
แล้วนะมันนานนะ มาเจอพวกปืน เล่นเชิงของมันยังเล่นนาน
เนี่ยมันมันก็มาทำได้สวยเลยทุกคน อ่าเล่นแบบนี้แล้วกัน
เชิงก็เล่นปืนนี้เถอะพี่ถ้าเล่น
ไม่ได้เอาอะไรมากนะทุกคนผมจะไม่ไม่ผมจะไม่เอาอะไรมากนะทุกคน ปืนใหม่ก็ ไม่รู้อ่ะหายไปไหนไม่รู้ นะทุกคน เราจะเอาให้ดูนะ ฮะ มันลื่นมาก จน
ถ้าเล่นกี่วันแล้ว
คือวิสอนลากมั่ว มั่วก็คือ ผมจะลากไปแบบเนี้ย แบบเนี้ยแบบตัวหกเลยทุกคนตัวแบบตัวหกแล้วอะ คือบอลจะ งับแล้วเออมันจะถึงตัวหกปะอ่ะมันก็ยิงแบบปังแตกไปเลย หรือจะ ก็ได้แบบตัวเจ็ดเจ็ดกลับด้านนะ
ไม่ไทยนะพี่บราซิลว่ามีนะเล่น
แต่มันไม่ค่อยลากโดนนะผมแนะนำแบบเนี้ย แบบ damage เยอะดี เนี่ยย่อเอาแล้วก็ เอ่มพลิบพับพลิบพลิบพับ พลิบพับแล้วก็พุ่งแตกไปเลย แบบนี้นะทุกคนเดี๋ยวผมจะไปลองให้ดู นี่ผมไม่ลองหรอกฮ่าฮ่าฮ่า เฮ้ยใครอ่ะ <laughs> เฮ้ย ทำไม อืม อ่าเราขอจะลองให้ดูนะ โอ้ย ผมจะเต้นแล้วยิงนะเดี๋ยวผมจะซ้อมก่อนนะเต้นเต้นแล้วยิงเต้นแล้วยิงดูเต้นแล้วยิง หรือจะทำแบบนี้ก็ได้ผมจะอยู่ไกลๆเอ่อศัตรูแบบเนี้ยแล้วผมก็ เอ้า ถ้าเราจะกะจังหวะไม่ทันก็ตายได้เลยนะ เป็นไง ถึงจะทำแบบนี้ก็ได้ นี่เข้าร้อยเปอร์เซ็นต์หรือเปล่า แต่ผมขอไปเปลี่ยนปืนก่อนนะเจ้าเราควรจะไปเอาปืนอีกปืนหนึ่ง ก็คือปืนนี่ผมจะลากหัวคมๆให้ดูนะครับคือปืนที่ผมคุ้นคุ้นมาโคตรนานล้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 าน ตายเลย โอ้ยเอ้ย โอ้ยไอตัวนี้อีกแล้ว ผมจะไม่โดดยิงนะผมแค่จะโดดยิงแบบนี้ แตกเลยซ่า เมื่อกี้โคตรเวอร์เลยทุกคน โอ้ไม่ผ่านทุกคน ทุกคนทุกคน เออไม่เหลือคนเดียวแล้วอะ โอ้ย ทุกคนเกมนี้จบก็คือได้เลยไปเลยนะ ขอบคุณค่ะทุกคนบ๊ายบาย
นะสไนอะไรขนาดนั้น
บ๊ายบาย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 
ชนะโปร
บ๊ายบายบ๊ายบาย